สอน combo Atomic Samurai โดยวิดีโอนี้พี่จัดให้ถึงสี่ combo ด้วยกัน จะมีอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย combo ที่หนึ่งเริ่มด้วยการ dash ไปข้างหน้า ต่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามด้วย skill สาม งัดขึ้นมา dash ตามต่อย หนึ่ง สอง สาม ทุบลงพื้น งัดขึ้นมาด้วย skill สอง ตามปิดด้วย skill หนึ่งทันที combo ที่สอง dash ไปข้างหน้า ต่อย หนึ่ง สอง สาม เหยียบลงพื้น หันหลังแล้วก็กด skill หนึ่ง แล้วก็ตามด้วย เอ็ม วัน สี่ ครั้ง จากนั้นตามด้วย skill สาม dash ตามไปต่อย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทุบลงพื้น แล้วตามเหยียบด้วย skill สองทันที โอ้โห finisher ไปเลย combo ที่สาม เปิดด้วยเคาน์เตอร์ แล้วก็ตามด้วย เอ็ม วัน สี่ ครั้ง จากนั้นกด skill สาม งัดศัตรูขึ้นมา แล้วก็ dash ตามไปต่อย หนึ่ง สอง สาม เหยียบลงพื้น แล้วก็ตามด้วย skill สอง หลังจากนั้นให้ปิดด้วย skill หนึ่งทันที ถ้าหากศัตรูเลือดเหลือน้อยให้เราทำการ dash อ้อมหลังแล้วค่อยกด เอ็ม วัน ต่อ combo ที่สี่ dash ไปข้างหน้า ต่อยศัตรูสี่ครั้ง แล้วทำการกด skill สาม เพื่องัดศัตรูขึ้นมา หลังจากนั้นให้กด dash ตามแล้วไปต่อย หนึ่ง สอง สาม จากนั้นทุบลงพื้น กด skill หนึ่ง รอจังหวะที่ศัตรูลุกขึ้นมาแล้วก็กด เอ็ม วัน สาม ครั้ง งัดศัตรูขึ้นบนฟ้า แล้วก็ตามด้วย skill สองทันที มาครับผมจังหวะนี้พี่ก็เอามาลองใน rank นะ อันนี้คือ combo ที่หนึ่งนะครับผมลองทดสอบใน rank ดูนะ ต้องรอให้เขา ragdoll ให้ได้ก่อนนะครับผม อ่า เพื่อเขาทำการ ragdoll แล้วก็ combo ตาม skill ที่เราวางไว้เลยนะผม เปิดด้วย skill สามนะ แล้วก็งัดขึ้นมาด้วย skill สอง ปิดด้วย skill หนึ่งครับผม damage จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ให้เราทำการเอ่อต่อยปกติด้วยนะทุกคนนะ หรือถ้ามีจังหวะที่เรากดเคาน์เตอร์ได้ก็กดนะครับผม อ่า มา combo ที่สองต่อเลย combo ที่สองนะครับผมจังหวะนี้เราก็พยายามที่จะให้เขา ragdoll ก่อนนะ อ่า ต่อย หนึ่ง สอง สาม ลุกขึ้นมานะครับผมจังหวะนี้แล้วก็ต่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ งัดด้วย skill สาม dash ตามต่อย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทุบลงพื้นจับด้วย skill สอง อ่า อันนี้ dash ไม่โดนนะ เมื่อกี้ถ้า dash โดน damage ก็จะเยอะกว่านี้อยู่นะทุกคน อ่า ก็ประมาณนี้นะ combo ที่สองนะ ไปต่อเลยครับผม มาถึง มาถึง combo ที่สามนะทุกคนนะ จังหวะนี้เราก็ต้องพยายามทำให้เขา ragdoll ก่อน นี่ไง ไปแล้วหนึ่งเคาน์เตอร์ก่อนนะครับผม จังหวะนี้เปิดด้วยเคาน์เตอร์ แล้วก็ เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม ตามด้วย skill สาม งัดขึ้นมาผม dash ตามต่อย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทุบลงพื้นนะผมเหยียบด้วย skill สองนะ จังหวะนี้แล้วก็ปาดด้วย skill หนึ่งนะครับผมน่าจะไม่ตาย แต่ก็แรงอยู่นะทุกคน มาถึง combo ที่สี่นะครับผมจังหวะนี้ก็เราพยายามที่จะเปิดด้วยการทำให้เขา ragdoll ก่อนนะ dash ครับผมเปิดหนึ่ง สอง สามตามด้วย skill สามนะผมงัดขึ้นมานะ dash ตามต่อยหนึ่ง สอง สามทุบลงพื้นแล้วตามด้วย skill หนึ่งกะจังหวะดีๆอย่าเข้าใกล้เขามากนะครับผมต่อยหนึ่ง สอง สามเหยียบลงพื้นอีกครั้งแล้วก็ตามด้วย skill สองนั่นเองนะงัดขึ้นมาจังหวะนี้ยังไม่ตายครับผมอ่าเราก็กดเคาน์เตอร์เพราะว่าเอา damage นั่นเองนะทุกคนนะอ่าแล้วก็ตามด้วย เอ็ม วัน ได้ อันนี้พี่แถมให้นะผมอ่าต่อยหนึ่ง สอง สามก็เหมือนเดิมนะผมพยายามทำให้เขา ragdoll ให้ได้ก่อนนะอ่าแต่ตอนนี้ดูเหมือนเราจะโดนเนี่ยเอ้ยเป็นไงล่ะรู้จักเคาน์เตอร์บออืมต่อยหนึ่ง สอง สามเหยียบลงพื้นแล้วก็งัดด้วย skill สองครับผมจังหวะนี้ยังไงต่อซิกด skill หนึ่งเลยครับผมเขาบล็อกได้แต่ว่า dash อ้อมหลังนะผมจังหวะนี้ตามด้วย skill สามเรียบร้อยครับผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี นะ